น้ำมังอ่ะ
อะไรนะ
น้ำมังอ่ะ
อะไรครับ เดี๋ยวซักผ้าให้ครับ
เหตุเกิดจากช่วงนี้หมู่เทเลาติดเกมบ่เฮ็ดงานเฮ็ดเวียกก็เลยเกิดการทะเลาะกัน ร้ายกัน ความหวานของเราเริ่มจืดจางลงค่ะพี่น้อง
แล้วใส่กางเกงกันทำไมเนี่ย ฮะ
เด้งดี เอาไปไปซักผ้าก่อนซักผ้าล้างจานไป
นี่ล่ะค่ะ ยามเขารู้ว่าเราเครียด ผู้ชายก็สิมาง้อ มาขอ มาหอม มาดม แบบนี้แปลว่ายังแคร์เราอยู่ค่ะ
มามามา อืมอืมคือหอมแท้เป็นเม้นป่ะ
ก็หอมเลยเป็นมิ้นบอกคืออย่าง
อารมณ์แปรปรวนไงอารมณ์แปรปรวนไง
เฮ้ยทำไมมันจับหนูหันหลังเอง
อืม
จับหันหลังแบบนี้
อืม
มันแปลกๆนะ เดินตรง
พอมีสติก็เริ่มมาตากผ้า ล้างจาน ทำหน้าที่ของพ่อบ้านเหมือนเดิมค่ะ เราก็เลยเซาเครียด ได้มาเฮ็ดกับข้าวให้เขากินคือเก่าค่ะ หมู่เท่เลาบอกว่าเลาอยากกินชาบู เอาน้ำซุปชาบูหม่าล่านะเธอว่าซั้น เราก็เลยได้ไปซื้อของให้เพิ่นค่ะ แล้วก็ซื้อของโปรดหมู่เท่ก็คือกุ้งค่ะ ขาดบ่ได้เลย อยากกินอิหยังขอให้บอก เลิกงานมาไปตลาดโลด ซื้อของเข้าเรือนค่ะ วันนี้เมนูนี้หมดไปห้าร้อยหกสิบหกบาทนะคะ กลับมาบ้านพัก หมู่เท่ก็ยังเล่นเกมอยู่ค่ะ สิรู้สึกว่าที่เราจ่มไปบ่รู้ร้อนรู้หนาวต้องเป็นจั่งซี้ล่ะค่ะ
อะไร อะไร
เปิดตัวนะครับโอ้ เปิดตัวนะครับผม เปิดตัว
จะดีอยู่แล้ว
เหรอ
ยังจะมานอนเล่นเกม
อ๋อขอโทษครับขอโทษครับ
เล่นเกมหลายจนลืมเข้าบ้าน เราก็เลยได้ล็อกบ้านแล้ว เพิ่งรู้สึกตัวว่าเมียล็อกบ้าน นี่แค่จุดเริ่มต้น เธอต้องเจออะไรอีกเยอะ หมู่เท่เลาก็หาทางเข้าบ้าน ก็เลยได้ย่างมาค่ะ เข้าทางหน้าบ้าน
เปิดตัวเนี่ยครับ อืม
ทำไมอ่ะ
เปิดตัว
ก็เข้ามาเองดิ
เหรอ อืม เอ้ย เยี่ยม
เดี๋ยวก็จะมีดราม่าอีกบอกว่าแค่เล่นเกมทำไมต้องโกรธขนาดนี้ไม่มีเหตุผลเลยทำงานทั้งวันนะคะ
ไม่ หมูแอม
เลิกงานมายังไม่ได้เปลี่ยนชุดเลย ควรลองสังเกตตั้งแต่ต้นคลิป ยังใส่ชุดทำงานไปตลาด ก่อนที่จะไปตลาดแวะมาหาที่บ้าน เพื่อถามว่าเขาจะกินอะไร เราเฮ็ดงานมาเมื่อยๆแทนที่สิเฮ็ดงานบ้านท่าหรือมีประโยชน์มากกว่านี้ แต่กลับมาเห็นเขานั่งเล่นเกม นี่เห็นหลายรอบแล้ว รอบนี้ทนบ่ไหวค่ะ ก็เลยต้องเครียดกันร้ายกัน แต่ว่าก็เก็บอารมณ์ไว้เฮ็ดกับข้าวให้เขากินคือเก่าค่ะ เขาบอกอยากกินชาบู กุ้งก็แกะให้ ย่างเฮ็ดให้เบิด แต่ว่าเขายังอยากเล่นอยู่ ก็อยากไปเล่นนำหมู่คือกันค่ะ แต่ว่าหมู่แอมมีหน้าที่เบิ่งหมู่เท่ค่ะ ข้าวเช้าเที่ยงแลง ถามตลอดว่าสิกินอิหยัง เฮ็ด บ่หรือเขาต้องการแบบอื่น เอาเงินให้ใส่เงินคนละกระเป๋า กินยามใดก็ไปซื้อ ต่างคนต่างกิน ต่างคนต่างใช้แบบนี้มันดีกว่าบ่คะพี่น้อง เข้าใจความรู้สึกที่หลาย ๆ คู่บอกว่าเลิกกันไม่ใช่เพราะมือที่สามแต่เลิกกันเพราะว่าเป้าหมายความคิดไม่เหมือนกัน หรือว่าจุดอิ่มตัวนั่นเองละค่ะ ชีวิตคู่มีทะเลาะมีฮัก มีฮ้ายกัน คลิปนี้ก็อยากเป็นอุทาหรณ์ให้ผู้ชายหลายคนนะคะคิดว่าหันมาแล้วจะเจอเราตลอด เพราะทุกคนมีสิทธิ์เลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับตัวเองเสมอ
เอาเนื้อไปลองสัมผัสความร้อนดู ถ้าผ่านความร้อนเนี่ยแสดงว่ากินได้แล้ว
อื้อหือไม่เป่าเลย
อือหือ
ลงตัวไหม
ยอดครับ ยอด
เราสองคนแต่งงานมาสามปีหนึ่งปีมีสามร้อยหกสิบห้าวัน ทะเลาะกันไปแล้วสามร้อยหกสิบสี่วัน ยิ่งทำงานด้วยกัน ถ่ายคลิปด้วยกันบ่ต้องเว้าถึงค่ะ ความทะเลาะกันมีอยู่แล้วแต่ว่าเราสิผ่านไปได้บ่เป้าหมายความคิดยังคือกันบ่และที่สำคัญเราสองคนยังรักกันมากพอไหม คลิปนี้ขอเป็นสื่อกลางถามหมูเท่ว่าเราสิไปกันต่อบ่บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ
มีของนะครับ
ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย